สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้กันค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นความยาวเส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจากนั้นเราจะพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้นะคะยาวสิบสามเซนติเมตรค่ะจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำฐานสี่โดยที่ให้ ริบบิ้นด้านสั้นมันอยู่ด้านบนเสมอนะคะตอนที่เราทำฐานสี่นะจากนั้นค่ะเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะเอามาคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่จับตรงรอยพับเอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือเสร็จแล้วกางช่องที่สี่ออกจับเอาเส้นที่สามลอดผ่านช่องของมันออกมานะคะจากนั้นเราดึงให้กระชับค่ะก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อยแบบนี้ ต่อมานะคะ เอาเหรียญค่ะวางลงไป จากนั้นก็พับเก็บเหรียญนะคะเอาริบบิ้นด้านสั้นที่ชี้ไปด้านหน้าเราพับเข้าหาตัวเราแบบนี้ เส้นทางด้านขวาก็พับไปทางด้านซ้าย เส้นที่ชี้เข้าหาเราพับไปด้านหน้าเส้นที่ชี้ไปทางด้าน ซ้ายมือนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วก็เอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้ ดึงให้กระชับนะคะก็จะเก็บเหรียญเรียบร้อยแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้เอาริบบิ้นเส้นสั้นที่ชี้ไปด้านหน้าเราพับเก็บนะคะเอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้ค่ะ หมุนชิ้นงานให้เส้นสั้นชี้ไปด้านหน้าเราเหมือนเมื่อกี้นะคะจับปลายริบบิ้นสอดเก็บที่ช่องนี้ค่ะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นค่ะพลิกมาด้านนี้ เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกนะคะเอาริบบิ้นที่ชี้ไปด้านหน้าเรานะคะเส้นนี้จับบิดมาทางด้านขวามือ เสร็จแล้วพับริบบิ้นลงข้างล่างเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จะได้กลีบดอกลักษณะนี้ เส้นต่อมานะคะหมุนชิ้นงานให้เส้นริบบิ้นชี้ไปด้านหน้าเราจากนั้นบิดมาทางด้านขวาพับริบบิ้นลงข้างล่างแล้วก็สอดเข้าช่องที่อยู่ทางด้านขวาเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้กลีบดอกลักษณะนี้อีกสองเส้นที่เหลือเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะทั้งสี่มุม จากนั้นค่ะ เอาเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาเรานะคะ จับมันขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วทางด้านซ้ายช่วยจับไว้นะคะ แบบนี้ ต่อมาเอาเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวา เอามาทับเส้นแรกเมื่อกี้ เส้นที่ชี้ไปด้านหน้านะคะ จับมาทับเส้นที่สอง เส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้าย จับมันบิดมาทับเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือทางด้านขวาค่ะ จับตรงรอยที่ริบบิ้นมันทับกันเมื่อกี้นะคะ จับบิดค่ะ หมุนให้เป็นวงกลมนะคะ นิ้วทางด้านซ้ายก็กดตรงนี้ไว้ค่ะ ตรงแกนกลางของจุดที่เราหมุนนะคะ ทีนี้เราก็หมุนให้เป็นวงกลม ก็จะได้เกสรลักษณะนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เอาเส้นนอกสุดค่ะ เส้นนี้นะ จับริบบิ้น บิดลงข้างล่างนะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ช่องข้างล่างตรงนี้เลย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนอกสุดเหมือนเดิม จับริบบิ้นนะคะ โค้งลงข้างล่าง แล้วก็เอาสอดเข้าที่ช่องข้างล่างมันเลยค่ะ ดึงให้กระชับ สองเส้นที่เหลือเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ไล่ดึงให้กระชับทีละเส้นค่ะ จัดกีบดอกให้มันเท่าๆกันนะคะ เกสรตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นทีนี้พลิกมาด้านหลังค่ะ เริ่มจากริบบิ้นคู่นี้ก่อนนะคะ ที่ชี้ไปด้านหน้าเรา เอาเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ พับเก็บนะคะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องข้างล่างตรงนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ หมุนชิ้นงานค่ะ เหมือนเดิม เอาเส้นทางด้านขวาพับเก็บเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ตัดริบบิ้นนะคะที่ยาวเกินมาออกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ